ครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ยังคงอยู่กับรองเท้า V-ing นะครับ ซึ่งหลังจากล้างแล้วเนี่ยบอกว่านะฮะให้นะครับทำการนะครับเช็ดนะฮะด้วยผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชู่ให้แห้งนะครับ โอเคฮะผมก็ทำตามขั้นตอนเลยนะฮะนี่นะฮะบอกให้ทำอะไรทำตามนะครับ ไปครับค่อยๆเช็ดครับอ่าด้านข้างนะด้านหน้าด้านหลังนะครับที่ฝ่าเท้าต่างๆก็เช็ดไปนะฮะนี่นะครับผมได้เลือกสีดำมานะครับอันนี้ว่านอกจากจะวิ่งแล้วเนี่ยอาจจะใช้ในโอกาสต่างๆนะครับใส่ออกนอกบ้านหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยตั้งใจจะเอามาวิ่งนะครับนี่ฮะนี้ดูกันชัดๆนะครับที่พื้นนะครับนี่ครับ V-ing นะฮะเนี่ยผมใส่เบอร์สี่สิบนะครับอันนี้อ่า Made in Thailand นะครับนี่ช่วงส้นเท้านะครับความหนาช่วงส้นนะครับนี่นี่ฮะอ่าเดี๋ยวค่อยมาเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ร้อยเชือกโอเคครับแห้งนะฮะหนึ่งข้างนะครับข้างต่อมาฮะเปียกน้ำอยู่นะฮะเช็ดครับโอเคเช็ดไปอืมโอเคอืมแห้งอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้อ่านี่ก็ข้างขวานะครับเมื่อกี้ข้างซ้ายแหมพื้นสองข้างนะครับโอเคโอ้แห้งอย่างเร็วเลยครับอ่านี่ครับเรียบร้อยครับเช็ดนี่ด้านข้างนะครับอ่าด้านหน้าสวยงามครับอ่าโอเคลำดับต่อไปนะฮะก็จะเป็นให้เริ่มทดลองวิ่งนะครับกับใส่ตัวของสายนะครับเวียนวิ่งครั้งแรกนะฮะให้วิ่งไม่ต้องสวมถุงเท้านะครับโดยเริ่มระยะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของระยะวิ่งปกติ วิ่ง สิบ กิโลให้ลองวิ่ง สาม กิโล วิ่ง สี่สิบสอง กิโลเป็นปกติให้ลองวิ่ง สิบสอง กิโลนะครับ สำหรับครั้งแรกที่ลองนะครับ การวิ่งรองเท้าแตะ ต้องวางเท้าอิสระ ไม่ต้องพะวงรองเท้าจะหลุด ไม่ควร ออกแรงคีบนะฮะ คีบหูคีบรองเท้านะครับ ปล่อยให้วางเท้าเต็มๆสบายๆ การวิ่ง ให้วิ่งโดยก้าวให้สั้นลง ก้าวให้ถี่ขึ้น นะฮะ โดยวางเท้า นะฮะ เต็มฝ่าเท้าค่อนไปข้างหน้า การวิ่ง ด้วยรองเท้าแตะเริ่มต้นอาจจะมีอาการเกร็งปวดเมื่อย หรือเป็นตะคริวที่น่องมากกว่าปกติ เนื่องจากมีการเปลี่ยนท่าวิ่งจากรูปแบบ การดรอปของรองเท้าที่ต่ำ ควรซ้อมเริ่มต้นด้วยระยะทางน้อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มทีละน้อยทุกสัปดาห์จนชินกับการวิ่ง ข้อแปดแล้วนะฮะ อาการเจ็บง่ามนิ้วเท้ามักเกิดจากการเกร็งคีบ หูคีบรองเท้าเนื่องจากกลัวรองเท้าหลุดนะฮะ เก้า อาการพองของฝ่าเท้าส่วนใหญ่เกิดจากการที่รองเท้ามีขนาดใหญ่เกินไปทำให้เกิดการเสียดสี อ่า อันนี้ผมซื้อมา พอดีเท้าเลยนะฮะ การดูแล รักษารองเท้าแตะวิ่งมาราธอนนะฮะ เมื่อได้รับสินค้า ให้ใช้น้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกเพื่อล้างทำความสะอาด ได้ อ่า นี่ผมล้างไปแล้ว เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ซับให้แห้ง ห้ามใช้ไดร์เป่าผมหรือนำผึ่งแดด อันนี้ก็ เช็ดแห้งเรียบร้อย ห้ามทิ้งไว้กลางแดดหรือที่ที่มีอุณหภูมิสูงเป็นเวลานานโดยไม่ได้สวมใส่ นะฮะ ข้อสี่ หากรู้สึกว่ารองเท้ารัดส้นมากเกินไป ให้ใช้มือดึงสายรัด หลังเท้าให้ดึงออกค้างไว้ประมาณ สามสิบ วินาที ข้อห้า ห้ามถูกสารปิโตรเคมีเช่นทินเนอร์ น้ำมันเชื้อเพลิง ข้อหก รองเท้ามีอายุใช้งาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หากใช้งานเป็นประจำทุกวัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่การใช้งานเช่นการลงน้ำหนักและระยะทาง วีอิ้ง นะครับ โอเคฮะ ก็อ่านนะฮะ โปรดอ่านก่อนวิ่งนะฮะ การใช้รองเท้าเมื่อรับรองเท้าครั้งแรกนะฮะ การดูแลรักษา รองเท้าแตะวิ่งมาราธอนนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า นี้ เดี๋ยวผมก็จะเริ่ม วิ่งโดยไม่ใส่สายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนใส่สายเนี่ย เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งแล้วนะ ไปครับ อืม